วันนี้มีราคา presale
ราคา ราคา
ราคา presale ในงาน
presale อ่า
ต่ำต่ำห้า ราคาต่ำห้านิดนึง แต่ว่าใช่แล้วก็มีของ
อ่าฮะ
เอ็ม แปด ด้วยตอนเนี้ยมาละ
โอเค
คราวที่แล้วที่เราเห็นอะมันไม่ใช่รุ่นท็อปไง
อ่า เราเริ่มไลฟ์กันนะครับ เราอยู่กันที่บูธของ AION นะฮะ GAC AION มีรถสองรุ่นหลักๆที่เราจะได้เห็นในงานครั้งนี้ นั่นก็คือตัวที่ประชาชนหลายคนรอคอย เป็นรุ่นเล็ก นะฮะน้องเล็กสุดขวามือนะฮะขวามือของคุณผู้ชม ในผ้าคลุมนะฮะตัวนั้นเป็น AION UT ส่วนด้านซ้ายมือเป็นรถ MPV นะครับเดี๋ยวเรารอชมของจริงว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรามาก่อนเวลานิดนึงฮะ กลัวไม่ทันก็เลยมาให้ทุกคนดูชม อ่ะฝากเช็คภาพเช็คเสียงกันอีกสักรอบนะครับ เมื่อกี้มีข้อผิดพลาดช่วงหนึ่งเพราะว่าเราต่ออินเทอร์เน็ต นะฮะอันนี้ ใช้เครือข่ายหนึ่งแล้วเน็ตล่มนะฮะต้องใช้อีกเครือข่ายหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ใช้ Wi-Fi ด้วย โอเค เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงกันสักนิดนึงนะฮะว่าขึ้นกันหรือเปล่า ขึ้นไหม อ่ะ ไลฟ์แล้วใช่ปะ โอเค อันนี้นะครับเดี๋ยว เรามาเริ่มกัน นะครับ โอ้ดูไฟหน้า อันนี้เป็น ที่พรีวิวอยู่เป็น เอ็ม แปด นะครับรถ MPV มีหลายรุ่นเลยเป็นวิดีโอ present อยู่นะฮะ อ่า AION ขึ้นมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านเข้าสู่บูธของ GAC วันนี้ดิฉันรับพิรัตนาดี รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันสำคัญวันนี้ค่ะ ก่อนจะเริ่มงานดิฉันขออนุญาตใช้เวทีแห่งนี้
เน็ตไม่มาเลย
แนะนำแขกคนสำคัญที่จะเข้าร่วมงานแถลงข่าว ท่านแรก Chairman of the forty-six Bangkok International Motor Show ดรปราจินเอี่ยมลำเนา President of G A C International,
หน้าเพจขึ้นเปล่า
Mister Wei Haigang. U-Power Energy Technology Guangzhou Company Limited, the energy ecological main enterprise of G A C Group President,
อ่าโอเค ของทูรันอยู่
Mister Wang Ke.
แต่ frame drop นะ
Vice President of G A C International Group, Mister Wang Shunsheng.
อันนี้อาจจะต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีสัญญาณ drop ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตค่อนข้างที่จะไม่ไหวเลยนะ ครับ
President of AION Automobile Sales Thailand, Mister Wang Haoyong.
เดี๋ยวยังไงเราจะมีสรุปให้ได้ชมกันเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อยากให้ดูบรรยากาศสดไปก่อน
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านไปพบกับผู้บริหารที่จะมาพูดถึง What's One G A C ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญ President of G A C International Mister Wei Haigang ด้านบนเวที ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Mister Wei ค่ะ
มาผู้บริหารคุณเว่ยนะ ขึ้นบนเวที
สวัสดีครับ Dear media friends and honored guests, I'm Wei Haigang from G A C International. Thank you for joining us today. G A C has always prioritized full localization in Thailand. In twenty twenty-four,
อ่ะ ตอนนี้นะครับ
we have made great progress
ในปีสองพันยี่สิบสี่
in product development,
ที่ผ่านมานะครับ มี
manufacturing,
สี่รุ่นนะ
sales, and services,
มีสี่รุ่นในการขาย
delivering exceptional experiences to Thai users.
AION Y AION Y เนาะ แล้วก็มี
We have also set up
AION V และมี Hyptec
twenty-five charging stations,
นะ อันนี้มีสถานีชาร์จเพิ่มเติมขึ้น
launched
มาด้วย
the E S V I P travel service,
อื มอันนี้เป็นความคืบหน้าที่เขาพยายามแจ้งมานะว่า
and hired
สองพันยี่สิบสี่
many local Thai employees,
ทำอะไร บ้าง อืม
helping build a strong talent pipeline for Thailand's new energy development. G A C localization in Thailand
อันนี้ก็มี localize ก็คือ
sets a benchmark for Chinese brands
สร้างโรงงานที่ไทยและจ้างพนักงานนะฮะในไทย
with top-tier quality and pioneering technology as our core values,
นี้ก็ถือว่าเป็น top tier quality ที่เขาให้มามี Service First ด้วยอ่า
and a service-first and customers-first approach. We now introduce One G A C two point oh, our upgraded global strategy,
อ่ะ แนะนำเรื่องของ One J C ทู
One vision,
point โอ
mobility value creator for a better life.
อันนี้ Mobility Value ก็คือเพื่อสร้าง
One goal, to become a world-class automotive brand with international influence and reliability. One image,
เพื่อที่จะเป็น World Class Mobility ของ Company นะครับ
to becoming a high-quality, high-tech, and reliable partner for global customers.
สร้าง High Quality High Tech
One localized initiative, operating locally, integrated locally, serving locally, contributing locally.
ขึ้นไหม
On the one G A C two point oh,
ไม่ไม่ record เอา ไว้แล้วก็ไปนั่น ก็ได้
we are now launching the Thailand Action Plan, committed to integrating into Thailand, serving Thailand, and contributing to Thailand.
อืม เน็ตเจ๊ง อันนี้จะ เป็น Action Plan ของ ประเทศไทย
We are introducing
มี key หลักถั่ว
the AION U T, a global strat-, strategic model,
ห้าอย่าง อ่าอันนี้ก็จะมีการ แนะนำ
and the M eight P H E V,
ตัวรถ เอ็ม แปด พี เอช
a benchmark for luxury new energy M P V.
อี วี อืม แล้วก็มี AION UT
While accelerating local production at our Thai factory,
เมื่อกี้ ก็จะ ผลิตใน
we plan to open eighty dealerships by twenty twenty-five
ผลิตในไทยแล้วมี
and implement the G S S W system to give Thai customers a full life cycle premium service experience.
สร้าง มีการวางแผน ทำ แปดสิบ แปดสิบ dealership นะครับ แล้วก็จะสร้าง
We will expand, expand the one hundred cities, one thousand charging stations plan,
Service Experience ใหม่ อันนี้ก็จะขยาย Charging Station ให้เป็น หนึ่งพัน
build a Bangkok Power Battery
หัว หนึ่งพันสถานี
Service Center,
แล้วก็อยู่ใน หนึ่งร้อย เมือง
improve the mobility ecosystem,
ระวัง
and develop the local new energy talent system.
นี่ด้วย อืม ระวังตัว
The launch of one G A C two one two point one two point oh shows our commitment to Thai customers.
โฟกัส อืม อันนี้ วัน เจซี สองจุดศูนย์
With a long-term vision in mind,
ต้องการที่จะ ทำงาน long แบบ long term ก็คือระยะยาว
we will fully localize the industrial chain and enhance Thai users' mobility experience.
อืม
As a Thai proverb says, where there is effort, there is success. We are also excited to continue the support from our media friends. Thank you. ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณมิสเตอร์เว่ยและขอให้ท่านอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะคะ
อ่ะ อันนี้น่าจะเป็น สรุปเรื่องของ plan ในการทำงานนะฮะว่า
ก่อนที่เราจะนำพาทุกท่านไปพบกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่
สำหรับประเทศไทยยังไงบ้าง
ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารเพิ่มเติมค่ะ ขอเรียนเชิญ Vice President of G A C International Mister Wang Chunsheng President of AION Automobile Sales Thailand Mister Wang Haoyong
นี่ก็จะเป็น
Vice President of AION Automobile Sales Thailand Mister Liu Xingxi และเมื่อทุกท่านพร้อมอยู่แล้ว
ถ่ายภาพ อยู่นะครับ
ขอเชิญพบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ของเราได้เลยค่ะ
มา ต่อมาเดี๋ยวดูนี่ครับการเปิดตัวของรถยนต์รุ่นใหม่นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าราคาเป็นยังไงสเปคเป็นยังไงนะครับ อ่ามีเปิดผ้าคลุมแล้วนะครับ AION UT นี่ที่เรา รอคอยกัน เดี๋ยวมารอชมสเปคนะฮะว่าจะเป็นยังไง frame drop มาก
ทุกท่านคะ
อืม
ลำดับต่อไปเราจะไปพบกับท่านผู้บริหารที่จะขึ้นมามอบเซอร์ไพรส์ของรถยนต์รุ่น เอ็ม แปด และ ยู ที ขอเชิญพบกับ Brand Director Mister Justin Chow ด้านบนเวที
อ่ะ เดี๋ยวเรามา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ดูนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว
Mister Justin
อัปโหลดทีหลังให้เลย อันนี้เป็นการเปิดตัวนะครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมงานของเรา AION UT สร้าง Experience ที่ดีขึ้น
อ่า
สบายขึ้น มีความเป็น เอ ไอ ขึ้น ปลอดภัยขึ้น
มีความเป็นเอ ไอ ขึ้นปลอดภัยขึ้น
ให้กับลูกค้า และผมก้าวสู่ New Era of High Quality อี วี Car AION UT ดีไซน์โดยดีไซเนอร์ชื่อดังจากมิลาน สตีเวน เจนิน เป็นการรวมเทคโนโลยีกับความทันสมัยเข้าด้วยกัน
ดีไซน์จากมิลาน เยอรมัน เอ้ยอิตาลีอิตาลีประเทศอิตาลีนะครับ
งานเปิดตัวในวันนี้ ผมจะแนะนำสี่จุดเด่นของ
คนอิตาลีคุณสเตฟาน
AION UT
เดี๋ยวมาดูสี่จุดเด่น
ให้ทุกคน คือ
ของ AION UT
Autonomous Design Autonomous Comfort Autonomous Tech และ Autonomous Safety
Automost Ultimate นะ
Autonomous Design
Automost
AION UT มี Winky Headlight
UT Most Design
Matrix Cube Light ที่สวยงาม มีทั้งความเป็นฟิวเจอร์และแสดงถึงความทันสมัย
อ่าหน้าจอไม่ใช่ ไฟหน้า นะฮะไฟหน้า Daytime Running Light
Autonomous Comfort
มีความสะดวก
สัมผัส Butterfly Shape Seat นุ่มสบาย
สบาย most comfort แล้วกันนุ่มสบาย
มีความสบายและรองรับ body
รองรับสรีระต่างๆด้านหลัง
Playground Cabin พื้นที่
เป็น butterfly shape นะครับ
ภายในขนาดใหญ่ ปรับเบาะหน้าลงกลายเป็นเตียงใหญ่
ปรับเบาะหน้าลงได้ให้เป็นเตียงได้แล้วก็ด้านหลังค่อนข้างใหญ่
แถวหลังผู้ใหญ่สามคนนั่งได้สบายเป็นรถเล็กแต่มีพื้นที่กว้าง
รถเล็กพื้นที่ กว้างนะครับ
Autonomous Tech เอ อี บี ถอยรถด้วยเอ
มี
ไอ มี Voice Control ทั้งภาษาอังกฤษและไทย
มีระบบ voice control ภาษาอังกฤษไทยได้
การขับขี่อัจฉริยะแอล ทู ให้คุณได้สัมผัสเทคโนโลยีเอ
มีระบบขับขี่แบบแอล ทู
ไอ Experience
มี เอ อี บี
Autonomous Safety
อันนี้
AION UT ดีไซน์ตัวรถมาใน Level ไฟว์ Star Safety Standard
ตัวนี้โครงสร้างนะครับ five star safety แล้วก็ แมกกาซีนสองจุดศูนย์
Magazine Battery สองจุดศูนย์ Battery Full Charge
แล้วก็มีการ rollover protection เวลาที่
ทดสอบบิดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไม่ติดไฟ มีระบบป้องกันพลิกคว่ำมี Standard Safety ที่ดีขึ้น
เวลาที่ รถคว่ำ
Long Driving Range Fast Charging
อันนี้ระยะการขับขี่มีสองรุ่นนะครับ
มีสองรุ่นวิ่งได้มากกว่าสี่ร้อย กิโลและห้าร้อยกิโล
สี่ร้อย กิโลกับ ห้าร้อยกิโล ชาร์จยี่สิบสี่นาทีจากสามสิบ
ชาร์จเร็วสามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบสี่นาที
ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสี่ นาที
พอต่อการเดินทางในเมืองและต่างจังหวัด
อืม
นอกจากรถไฟฟ้าแล้ว เรายังเห็นถึงความต้องการของตลาดไทย
สี่ร้อยกับห้าร้อย นะครับ อันนี้ก็จะมีเอ็มแปด
วันนี้ได้นำรถหรูเอ็ม
อ่านี้ ยู ที จบไปแล้วก็จะเป็น
พี วีเอ็ม แปดพี เอช อี วี
เอ็ม พี วีเอ็ม
ที่เป็น MPV Bestseller และ High Value Number One ที่จีนมาด้วย
แปด ครับ อืม เจ็ดที่นั่งครับ
เอ็มแปดพี
เอ็มพี
เอช อี วี
วี เป็นรุ่น Plug-in Hybrid
PHEV Luxury seven Seater MPV
อืม
ให้ Experience สุดหรูกับทั้งผู้ขับขี่และคนนั่ง
เอ็มแปด PHEV
Master Experience Master Design รวมความหรูเข้ากับศิลปะ
มาดูดิ
Timeless Headlight ส่งสว่างให้ทุกการเดินทาง
Timeless Headlight
Floating Hubcaps มีความ Special และสวยงาม
นี่ซ้ำ เบาะเบาะนะครับ
Luxury Leather Seat
เบาะหนัง
วัสดุอะนิลีนหนังแท้หรูหรา
มี First Class Lounge
First Class Lounge เบาะนั่งระดับพรีเมียม Dynamic Space ปรับเบาะเพิ่มพื้นที่
ปรับเบาะเพิ่มพื้นที่ได้
Deluxe Lifestyle เหมาะกับทั้ง Business และครอบครัว
เหมาะกับทั้งธุรกิจแล้วก็ครอบครัวครับ
Family Exclusive Cabin วี ทู แอล
มีระบบวี
Enjoy Happy Hour
ทูแอล ให้ด้วย
High-end Performance เอส ดี ซี Electromagnetic Suspension
มีช่วงล่างเอสดีซี Electro Suspension ใช้แบต
ให้ความนิ่งสบายทุกการขับขี่ Magazine Battery สองจุดศูนย์
เตอรี่แมกกาซีน สองจุดศูนย์
ปลอดภัยและ Stable
ปลอดภัยและมีความ เสถียร
Ultimate Range รุ่นใช้น้ำมันและไฟฟ้าที่ขับได้มากกว่า
ใช้น้ำมันและไฟฟ้ามากกว่าหนึ่งพันกิโลเมตรครับ
หนึ่งพันกิโล ขับ ไกลจากเชียงรายถึงพัทยาได้หายห่วง
เชียงรายถึงพัทยาได้เลย
ระบบรถที่ใช้น้ำมันและไฟฟ้า
อ่า
Ultra Low Power Consumption Comprehensive Endurance ที่วิ่งที่วิ่งได้ไกลกว่าหนึ่งพัน
ก็บอกว่า
กิโล ที่นั่งขนาดใหญ่ไซส์
กินพลังงานน้อย
MPV ให้เลือกเอ็ม
อืม
แปด PHEV เชื่อว่าทุกคนได้สัมผัสถึงดีไซน์ความสวยงามของ AION UT
เดี๋ยวราคานะครับ
และเอ็มแปด PHEV กันแล้ว
รอดูราคาว่าเป็นยังไงบ้าง
ต่อไปผมขอเปิดราคา AION UT เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท โอ้โห
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีเซอร์ไพรส์ราคาพิเศษ AION UT สำหรับงานมอเตอร์โชว์จะเริ่มต้นอยู่ที่
ราคาพิเศษ ด้วยนะมอเตอร์โชว์เท่านั้นนะ
สี่แสนเก้าหมื่นบาทครับ
สี่แสนเก้าอ่า ยู ที สี่แสนกว่านะครับ โอ้โห อีโคคาร์มันเดือด
และ
อีโคคาร์มันเดือดนะฮะ
ราคาเอ็มแปด PHEV รุ่นพรีเมียม
อ่า
เริ่มต้นอยู่ที่
ราคาทางการของคันนี้
สองล้านห้าแสนบาทครับ
สองจุดห้า สองจุดห้า ล้านนะอ่า สองจุดห้า ล้าน สองจุดห้าล้าน
ต่อไปนะครับ ผมให้ benefit เดียวกัน benefit พิเศษจง Pre-sale ใน Motor Show ได้รับ Luxury Package Upgrade มูลค่า สองแสน บาท
ราคา สองแสนห้า
นี่ก็คือราคา Pre-sale และ Benefit รถสองรุ่นของเรา
เอ้ยสองล้านห้าราคานี้ แล้วก็มี และมีเสริมส่วน
Where Crafts มีแน่นอน
extra ขึ้นมานะครับนี่นี่นี่
อนาคตของ GAC จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
อันนี้เป็น special
สุดท้ายเจอกันที่บูธของเราครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
ขอขอบคุณ มิสเตอร์จัสตินชาวกับข้อมูลนะคะ
โอ้
แล้วก็เซอร์ไพรส์สุดพิเศษค่ะ
คุณจัสตินไวมากมาไวไปไวมาก
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติท่านต่อไปนี้ ขึ้นด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกัน
อ่า อันนี้หมดละยูทีเอ้ย ฝั่ง AION
ขออนุญาตเรียนเชิญ
เดี๋ยวยังไง
Vice President of AION Automobile Sales Thailand
ที่ ที่เราเห็นนะครับ ก็เปิดตัวสองคัน
Mister Liu Xinxin.
ยู ที ขวามือ เอ็ม แปดซ้ายมือ
President of AION Automobile Sales Thailand, Mister Wang Haoyong.
ยู ทีมีราคาทางการ ห้าแสนหนึ่ง กว่าๆอันนั้นคือราคาเต็ม แต่ราคาในช่วง
Vice President of G A C International,
ช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับสี่ แสนเก้าหมื่น
Mister Wang Chunsheng.
เอ็กซ์เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ตัว เอ็ม แปด ราคา สองจุดห้า ล้าน แล้วก็ในช่วงโปรโมชั่นของมอเตอร์โชว์นะครับก็อยู่ราวๆมีส่วนลดของแถมอะไรประมาณสักราวๆสองแสนราวๆนี้นะฮะ
New Power Energy Technology Guangzhou Company Limited, the energy ecological main enterprise of G A C Group, President Mister Wang Ke.
เดี๋ยวยัง ไงรอ สรุปอีกที หนึ่งนะครับอ่ะ จบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับการ ไลฟ์ที่บูธของ GAC AION ครับ เรียบร้อยฮะ
President of G A C International, Mister Wai Haigang.